ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับผม พบพอพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าววอนคนศรีสะเกษ เรื่องหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ พาพี่พาน้องมาสำรวจเฮ็ดคือเก่าเนี่ยนะครับ คือบอนี่พี่น้อง หรือว่าลูกน้องมันเอาไปเบิดแล้ว อุ้ย ป๊าด อุ้ย เงาเดียวพ่อปนพี่น้องเอ้ย <laughs> เงาเดียวพ่อปนสี่ดอก แต่ว่าดอกบนนั้นเหี่ยวแน่แล้ว <laughs> เงากระสางมันปิ้ง ปิ้งตำปนใส่บะทูนี่ก็สุดยอดคือกัน ปิ้งตำปนใส่บะทูเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแนมมันก็มีคนมาบ่บ่มีผู้ใดมาที่พี่น้อง ยังบ่มีผู้ใดมายังบ่ทันมีผู้ใดมาครับเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเอา ขออนุญาตย่างรออีกจะเข้าก่อน มาหาตืม เดี๋ยวเอาหาตืมแนมแนมแนม แนมซอยกันนะครับเด้อ เพื่อพอ เพื่อพอตืม เพื่อพอตืมกันครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวดอกเฮ็ดสั้นๆ สองสามนาทีสี่นาที บ่เกินห้านาทีครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวดอกผมนี่ มองนี่ตัวมันเคยออกคู่มือนี่ ไก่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  ไก่ป่า ไก่ป่าหรือไก่บ้านไก่โอกไงเขาตัวนั้น ไก่หยังพี่น้องไก่ป่าหรือไก่บ้าน ไก่ป่ามันขันเสียงแหลมๆ โอ้ยไก่ตีไงเขา ไก่ตีไงเขา พุด มันไก่ป่าหรอกครับไก่ตีไง ไปซะไก่เอ้ย คือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มิดผมว่ามันจะได้เงาเดียวนะบ่ หมู่เดียวกับ หมู่เดียวก็ได้แล้วพอปนแล้วซ้ำนั่น เป็นบ้านพักเด้อครับ บ้านพัก โอ้ตัวนี้คือบ่มีผู้ใดมาเห็นนี่เฮ็ดดอกเบิดล่ะ เฮ็ดขอน จนเฒ่าโอ้ย แม่งจนกินเบิดล่ะ แม่งกินได้นี่แสดงว่าบ่เบื่อเด้อครับนี่ แม่งกินเต็มเลย แม่งกินได้นี่บ่เบื่อ อ๋อทำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวหมู่เดียวนั่นล่ะครับ เดี๋ยวไปเก็บหมู่นั่นล่ะไปปนเอ้า ฝากไว้ซ้ำนี่ครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ